ทุกอย่างสองเรานั้นรู้ไม่จำเป็นต้องบอก
ทีสิลูก
ฉัน
ตรงเนี้ยไม่รู้ไปช่องไหนเนี่ยทุกอย่างสองเรานั้นรู้เนี่ย
จริงอยู่ ทุกอย่างสองเรานั้นรู้ไม่จำ
รู้ รู้มันตกลงมา
รู้
อีกทีค่ะ
จริงอยู่ ทุกอย่างสองเรานั้นรู้ไม่จำเป็นต้องบอ
อันนี้ร้องหลบหรือร้อง
ก
mix ร้องอะไร
ทุกอย่างสองเรานั้นรู้มิกค่ะ
ช่วงแรกอะคะจริงอยู่อะ
จริงอยู่เต็ม
เต็มอืม แถวแถวตรงช่วงที่เป็นมันเปลี่ยนเป็น mix น่ะมันแบบ
ทุกอย่างสองเรานั้นรู้
เออมันชอบจะเพี้ยนแถวเนี้ย
นั้นรู
ระวังเพี้ยน้ อืม ประคับประคองดีเพราะว่า แต่ว่าครูว่าอยู่บนเวทีจะได้ยินชัดกว่านี้ได้ยินตัวเองอะ เดี๋ยวครูลองเปิดไมค์ดังสิ มือไหนก็ไม่รู้ อ่ะ ไมค์ลูก
จริง จริงอยู่ ทุกอย่างสองเรานั้นรู้ไม่จำเป็นต้องบอก ฉันเชื่อ คุณค่าจิตใจนั้นเหนือ กว่าสิ่งไหน รู้ดี และไม่ต้องการพิธีอะไรที่มากมาย เพราะเข้าใจ มั่นใจในเธอทุกครั้ง ตลอดมา แต่ว่าวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็นช่างต่างจากวันนั้น ทั้งที่จิตใจฉันเองอยากจะเข้มแข็ง แต่ว่าเรี่ยวแรงบอกว่าฉันคงทนเข้าใจเธอไม่ได้ รู้สึกอ่อนล้าทั้งใจฉันกลัวจะทนไม่ ไหว โปรดเถอะนะ แสดงว่าเธอรักฉันอีกครั้ง หนึ่ง ก็จูบฉัน เบาๆเหมือนที่เธอเคยเมื่อก่อน โปรดช่วยย้อนให้ฉันจำและช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจ อีกที โปรดเถอะนะ แสดงว่าเธอรักฉันอีกครั้งหนึ่ง ก็จูบฉันเบาๆเหมือนที่เธอเคยเมื่อก่อน โปรดช่วยย้อนให้ฉันจำและช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจอีกที โปรดช่วยย้อนให้ฉันจำและช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจ อีกครั้ง
อืม ก็โอเคนะแต่มันมีเพี้ยนเยอะหลายที่เหมือนกันเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมทั้งหลายเนี่ยลูก
ตรงเหมือนคำว่า ชั้นอะไรพวกนี้ค่ะหนูงงโน้ตว่ามันเป็นชั้นสูงหรือว่าชั้น
อืม เธอไม่มีเรื่องบอก
หรือฉันคงทนเข้าใจ
อ๋อมันได้ทั้งหมด ฉันหรือฉันก็ได้
อ๋อค่ะ
สองอย่างเลยค่ะแล้วแต่
รู้สึกอ่อน ฉัน
อาอุซึออนลาหรืออุซึออนลาก็ได้เหมือนเหมือนกัน
ฉันเข้าใจเธอไม่ได้
อันนี้เป็นช่วงระหว่างเลือกใช่ไหมมันเลยงง
รู้สึกอ่อนล้า ล้า รู้สึกอ่อนล้าจนใจฉันกลัวจะทนไม่ไหว
เหงาใจ